มาดูยางแท่นเครื่องกันค่ะ ยางแท่นเครื่องของนิสสันนะคะ นิสสัน ซันนี่ บี สามหนึ่งศูนย์ นะคะ รถเก๋งรุ่นเก่าๆเลยค่ะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ โอเค มีเหลืออยู่สองตัวนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะดูทั้งคู่เลย ไม่แน่ใจว่าเขาแยกซ้ายขวาหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวลองดูนะคะ แต่ไม่มีข้อมูลว่าซ้ายขวานะ โอเค ไม่มีซ้ายขวานะคะ โอเค ใช้ด้วยกันค่ะ อือฮึ ก็เดี๋ยวเรามาวัดดูก่อนนะคะ น็อตนี้น่าจะประมาณ แปด มิลนะ แปด มิลนะคะ อ่ะ อีกด้านหนึ่งใหญ่กว่านะคะ ด้านนี้ สิบ มิล เหมือนกันค่ะ น็อตสองด้านไม่เท่ากันนะคะ แล้วก็ความสูงค่ะ ความสูงของยางอยู่ที่ สี่สิบเก้า มิลนะคะ หน้ากว้างอยู่ที่ สี่สิบเอ็ด มิล ความยาว ความยาวอยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ด มิลนะคะ โอเค แบบนี้เลยนะคะ